BP CHANNEL วันนี้ครับชวนเชิญแฟนบอลทุกคนให้กำลังใจส่งกำลังใจไปซาอุดิอาระเบียนะครับ ให้กับน้องๆไอ้หนูช้างศึกจูเนียร์เยาวชนไทย สิบเจ็ด ปีครับซึ่งวันนี้จะประเดิมสนามศึก ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เราเตรียมกันมานานเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เราเจอของจริงแล้วนะคืนนี้เตะเปิดสนามเนี่ยนัดแรกสี่ทุ่มนะเจอกับอุซเบกิสถานทีมเต็งทีมหนึ่งนะครับก็พูดในภาพรวมก่อนคือที่ผ่านมาประมาณเกือบสองเดือนเนี่ยนะครับเราผ่านการเตรียมทีมทั้งในแล้วก็ออกไปเก็บตัวที่กาตาร์นะครับยาวมาถึงซาอุจนถึงอย่างเนี้ยอันนี้ถือเป็นการเก็บตัวที่เข้มข้นนะของทีม สิบเจ็ด ปีภายใต้การนำของเซอร์เด็ดเสด็จมีลาภแล้วก็คุณอนุชาคาใสซึ่งเป็นผู้จัดการทีมนะครับ ทำมันอย่างเต็มที่นะมีการใส่หน้ากงหน้ากากซ้อมกันเพื่อให้ชินกับสภาพอากาศซึ่งเบาบางที่ซาอุนะครับก็จะเจอกับของจริงก็คือวันนี้ครับ จะหมู่หรือจ่านะ เพราะว่าเราอยู่ในสาย A จะบอกว่าเป็นสายที่ไม่หนักก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทั้งสามทีมที่เราต้องเจอเนี่ยนะฮะล้วนแต่เป็นทีมที่เคยเป็นแชมป์เอเชียทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุซเบย์นะครับไทยเราก็เคยเป็นนะแล้วก็จีนก็เคยเป็นนะครับเพราะนั้นไม่หมูแน่นอน สี่ทีมเอาสองทีมเนี่ย ถามว่าเราจะทำได้หรือไม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คือมาตรฐานในอาเซียนเนี่ยเราเป็นหนึ่งในตองโอแล้วนะครับแต่อยู่นอกอาเซียนเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปได้ถึงไหนยังไงถึงแม้ว่าเราจะผ่านการเตรียมทีมมาอย่างดีนักเตะก็ถือว่ามีมาตรฐานดีทุกคนเก่งแต่ทีมอื่นเขาก็เก่งนะฮะคือเราเก่งเล็กคราวนี้ต้องมาเจอเก่งใหญ่ของจริงมันแล้วอยู่ที่เกมนัดแรกคือวันนี้ครับที่จะเจออุซเบย์ นะครับซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นทีมเต็งทีมเต็งแล้วอุซเบย์เนี่ยตอนนี้บอลชุดใหญ่ก็จะไปบอลโลกนะเพราะนั้นชุดเล็กเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขามีมาตรฐานอย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าเรามีสักแต้มหนึ่งนะ เรามีโอกาสที่จะลุ้นในเกมต่อๆไปแต่ถ้าเราแพ้แต่เกมแรก ผมว่าต้องทำใจนะครับว่าเวทีนี้มันจะมีเตะ คัดไปชิงแชมป์โลกติดกันเนี่ยห้าปีก็ค่อยว่ากันนะครับสู้และเชียร์ให้เต็มที่ก่อนอ้าวมีดาวรุ่งผีแดงนะซิวาแม็กเซสนะฮะเป็นดาวรุ่งอายุ สิบห้า ปีได้รับการจับตาจากสื่อของ เอ เอฟ ซี ว่าจะแจ้งเกิดในบอลรายการนี้จะได้หรือไม่คืนนี้ได้ดูกันได้ลุ้นกันแน่นอนครับทีสปอร์ตเจ็ด และ Facebook YouTube ช้างศึกถ่ายทอดสดให้ชมกันเชียร์ไอ้หนูช้างศึกครับ